ลงมันดิ
มึงจะถ่ายทำไม มึงจะถ่ายทำไม มึงจะถ่ายทำไม
ใส่วิดีโอกันนะ
มึงจะถ่ายทำไม สถานที่นี้เขาห้ามมึงเข้า
จริงเหรอ อาสามแจ้งตำรวจ
เอามาเลย
แจ้งตำรวจมา
มาเลยมาเลย
แจ้งตำรวจมา
เออ
ตำรวจกำลังมาผมโทรแล้วกำลังมา
เอา เอาพ่อของตำรวจมาก็ได้ไม่เป็นไร
ใส่วิดีโอนะ ขอร้องเถอะนะอย่าไปยุ่ง แต่เรื่องคดีหน่อยอย่าง
ไม่เป็นไร
ตำรวจกำลังมา
ใช่ตำรวจมา เข้ามาทำไม
เขากำลังถ่ายวิดีโออยู่อย่าไปยุ่ง
ไปไป
ไม่ไม่ยุ่ง
ออกไป ออกไป
ตำรวจมาอยู่แล้ว
เออให้ตำรวจมาห้ามถ่ายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่ง
ถ่ายคือไม่ไม่อย่ามาถ่ายผม อย่ามาถ่ายผม
เขาจะถ่าย
ไม่ผมยืนอยู่นี่อย่าถ่ายรูปผม
ถ่ายอยู่ผมกลัวอะไรอ่ะ
เออ
เอาไม่จะถ่ายผมไม่คุณถ่ายสถานที่ดิ
อันนี้สถานที่ของผม พรุ่งนี้ผมจะยื่นต่อศาล
ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้ผมยื่นต่อศาลผมต้องมีหลักฐาน
แต่อย่าถ่ายผม
มึงทำอะไร
ผมมีหลัก
เออ
ก็ไปทำเลยไปไปทำไปไป
ครับผม
ไปทำอะไรไปเลยไปเลยไปมึงจะฟ้องศาลไปเลยไป มึงจะไปฟ้องหาเหวอะไรก็ไป
คุณเป็นคนติดอันนี้ใช่ไหม
มึงเรื่องของมึงอ่ะ
ใครเป็นคนติดอันนี้
เสือ
อ่าโอเค
เสือ
เอ่อเปลี่ยนไปก็กำลังตอบคดีอยู่เดี๋ยวดูว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ผมจะฟ้องเจ้าของที่ด้วย
ไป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 มึงมึงออกไปได้แล้วไป ออกมาได้แล้วมึงออกมาได้แล้ว
อย่ามาเตะท้องผม
บอกว่ามึงออกไปได้แล้ว
อย่ามาเตะท้องผมเลยเตะแล้วผมฟ้อง อย่ามาเตะท้องผม
เหรอ
จ้า
อ๋อเหรอ
คดีมีเยอะพอแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
คดีมีเยอะพอแล้ว
เหรออ๋อ
คดีมีเยอะพอแล้ว
มึงมึงนักเลงจริงเหรอ
ไม่นักเลงแต่แต่คุณนักเลงใช่ไหม
เหรอ เออ
คุณนักเลงใช่ไหม อ๋อพ่อพ่อคุณนักเลงเหรออ๋อโอเค
ไม่อย่าอย่าถ่ายอย่าถ่าย
เฮ้
ไม่ไม่อย่าอย่าก็อย่าถ่ายรูปเอาไม่ใช่นะ
อย่าเตะท้องเขาอย่าเตะท้องเขา ผมถ่าย
มันขัดขัดต่อเสรีภาพของกู
ถ่ายอยู่
ก็ต่อเสรีภาพของผมอะ
ตอบ
นะ
เสรีภาพคุณจะไม่ยุ่งกับผม
ก็ไม่ใช่คุณคุณคุณถ่ายสถานที่ไม่มีใครยุ่ง
ผมจะ ในที่สถานที่ของผม
มึงไปเรียกตำรวจมาไป
เพื่อกำลังมาอยู่ไม่ต้องกลัวผมแจ้ง ตอนมาแล้วกำลังมา ผมก็แจ้งกับตำรวจว่า ว่าใครบุกรุกแน่ ว่าใคร
ไปมึงเรียกก่อนแล้วเดี๋ยวตำรวจมาเข้ามาให้ออกไปเดี๋ยวนี้
อย่าไปยุ่งกับผมอ่ะอย่าไปยุ่งกับผม
มึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้
ผมไปผมไปผมไปฟ้องไปร้องเรียน
มึงมาแจ้งความทำไม
อย่ามาอย่ามาอย่ามาผมนั่งกับผม โอ้มานั่งไปด้วย เดี๋ยวออกการนะ รับไงรับ
โอ้ยมึงไปร้องเหรอ
ใช่ใหญ่มากใช่ไหม เป็นกฎหมายครับ ไม่เป็นกฎหมาย
ไม่ได้กลัวมึงเลยไม่ได้กลัวมึงเลย
ไหนไปดูว่าเมือง
ไม่ได้กลัวมึงเลย กลัวเลย กลัวมึงตาย ทำไมมือสั่นเหรอ มือสั่นเหรอ
โอ้โห โอ้โห
มือสั่นเหรอ
เนี่ยได้ผมกลัว
มือสั่นเหรอ
ผมกลัว
เหรอ
ผมกลัวมากเลยผมกลัวคุณอ่ะ
เออ
คุณหนักเลยมากผมกลัวคุณหนัก ผมไม่ผมไม่กลัว แต่ชนะชนะ
ไปเรียกตำรวจมาแล้วไปไปเรียกตำรวจมาไป
เออไม่ต้องพูดอ่ะ
มึงเดี๋ยวเข้ามากันแล้วกัน
เพราะว่าอะไร เมื่อที่ดินมีประมาณ
มึงก็ไปแจ้งความสิ
ใช่แน่กว่า
เออมันไม่ใช่ดู ต้องเข้าใจเหมือนกันเรื่องไปเอาไปไม่ไปเอาหมายมาไปเอาหมายมาจบ
แจ้งความไป ไหนอ่ะ ไหนไหนเอาหลักฐานมาดูดิ
เอาหลักฐานมา
เอาหลักฐานมาดูมึงอย่าเข้ามา
เอาอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเข้าไปตำรวจดูไว้คือไม่ไม่ใช่
อย่าให้เราทำแบบนี้
มันเข้ามาไม่ได้
หลักฐานมันไม่ใช่อย่างนี้
สถานที่ของ
อ่าก็นี่คือเจ้าของ
สถานที่บุคคล
เอาพี่ต้องแสดงหนึ่งถ้าพี่เช่า
เอาหลักฐานมาอ่า
พี่ต้องเอาสัญญาเช่า
เอาสัญญามาทั้งหมด
เออมา
ครับ
คุณว่าคุณกฎหมาย
พี่ไม่มีสัญญาเช่า
เอามา
อ่า
ให้ดูผม
มีมี
เอามา
ผมทำอะไรไม่ได้
อ่าไม่ทำไม่ได้ตำรวจ
เอามาเอามาดู
เอามาเอามา
สัญญาเช่าตอนนี้ไม่มี
นั่นแหละ
ไม่มี
เนี่ยช่วยรับ
ไม่มี
คุณไม่มี
ช่วยรับ
ก็ต้อง
นี่คุณ
อย่างนี้ก่อน
เพราะว่า
รู้บอก ที่ปรึกษา
ของอย่างเงี้ยมันต้องพิสูจน์ด้วยสำเนาหลักฐานว่าเช่าคือเช่า
ใช่คุณเอามา
ไม่คุณคุณช่วยรับเรื่องนี้ก่อนก็ที่
ไม่เป็นไรไปเอามาเนี่ยคือคอย
ถูกถูกไหมครับพี่
หนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งมา
เดี๋ยว
ถูกไหมครับ ถ้าพี่เช่าเนี่ย
ขอ
พี่มาเช่าผมพี่ต้อง
เดี๋ยว
ครับ
มีหลักฐานเออว่าพี่เช่า
ผมแจ้งความกลับขอดูกล้องเขาถ่ายรูปพวกผมไว้
เขาเขามีหลักฐานไหม
ไม่
เขามีหลักฐาน
ขอขอเอาน้อง
ไม่พี่บอกพี่เช่าพี่ต้องต้องมีหลักฐานให้ผมดู
เดี๋ยวผมไม่ได้คุณถ่ายรูปผมไว้เพราะเรื่องอะไร
อืม
มันไม่ได้
ผมเป็นเจ้าของ
ผมถ่าย
ไม่
ร้านนี้
Benny
ไม่ใช่ก็เอากล้องให้เขาดู
แต่แต่คุณน่ะเข้ามา
พี่เป็นเจ้าของหรือเจ้าของ
ไม่ใช่
อยู่ในส่วน
ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี้ด้วย
Benny ไม่ Benny ไม่เกี่ยว
พี่เอาสัญญามาให้ดู
คุณ อ่าคุณเอาถูกต้องคุณตำรวจทำตามหน้าที่ไป
แล้วช่วยเช็คของพวกเขาด้วยว่าเขามีสัญญาไหม
ของจริงคือของจริงอ่ะ เดี๋ยวแกไว้เสร็จไปให้ผมไปที่นี่
เอาถ่ายให้ดูว่าสัญญาใครเป็นสัญญาใครถ่าย
เออ เออเออ
ดูสัญญาทั้งหมดใช่
ไหนไหนมามาถ่าย
อ่า
เปิดเนี่ย
ของเราเจอไว้เออถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายดูดิว่ามีสัญญาอะไร
ดูสัญญา
สัญญา เราก็ถ่ายมันไว้เราก็ถ่ายมันไว้อ่าถ่ายมันก็ถ่ายเราเราก็ถ่ายมัน เท่ากัน นะ มีมีครับมาเช่าแล้วก็เนี่ย ผมเพิ่งมา ทำถูกต้องก็ทำตามหน้าที่ นะทำตามหน้าที่ผมก็ไม่ได้ไปไปตามหน้าที่ตามกฎหมายไปเราเป็นทนายใช่ไหมเออเนี่ยรู้จักกัน
ไม่คือผม
อ่า
เป็นหุ้นส่วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือ
แล้ว
มันค้าขายอะไรกันผมไม่รู้
ถ้า แล้วคุณเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้
เพื่อนกัน
อ๋อเป็นแค่เพื่อนกันนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสถานที่นะ
อะไรนะ
ใช่มาพูดทำไมอ่ะ
อ๋อผมคุณยังรู้ผมไม่ได้
มา
อ๋อไม่ไม่
เพราะ
พูดทำไม
เกี่ยวนะ
เดี๋ยวคุณเห็นแล้วคุณจะตกใจว่าไม่ใช่ว่าตกใจเรื่องสถานที่นี้นะ
อ๋อคุณเป็นใครอ๋อ
ไม่ไม่คุณคุณเป็นใคร
โอเคคุณใหญ่โดนะโอเคใหญ่โดอยากรู้ว่าใหญ่โด
ผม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 
เป็นแค่เพื่อน
ขนาดไหน
ผมไม่ใหญ่ผมไม่ไปไปไปตอบคุณผมไม่ไปตอบคุณทำไม
อยากรู้ว่าใหญ่โดขนาดไหน
โอเค
ไปแล้ว
อ่าคุณคุณเป็นแค่เพื่อน
ไปได้
ไปเนี่ย
ทำไม
อยากรู้ว่า
ไม่
อืม
ใหญ่
ไม่รู้
โอเค
โดขนาดไหน เออช่วยสอบถามว่าเขามีมีสัญญาไหมเขานั่งอยู่นี่เขารบกวนไม่ให้ผมเข้าไป นี่ติดต่อเสรีภาพนะเขาไม่ให้ผมนะครับบุกรุก
มึงมึง
ซึ่งหน้า
มึงเป็นพ่อตำรวจอ่ะมึงถึงจะสั่งเขาได้อ่ะ
อืม
ฮะ มึงเป็นพ่อของตำรวจอ่ะ
ใช่ปากดีด้วย
ฮะ มึงเป็นพ่อของตำรวจอ่ะ
ปากดีด้วย อืมไปเถอะ ถ่ายถ่ายรูปกับตำรวจดู ถ่ายจากนู้นทางนั้น ถ้าประเทศที่มีกฎหมายก็
เฮ้ยไม่ใช่หรอกมัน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 ถ้าคนละกฎหมายนี่นี่นี่
เจอกัน ถ้าไม่มีกฎหมายก็จบ ถ้าไม่มีกฎหมายก็จบเหมือนภาคใต้เลยเขาฆ่ากัน
นู่น ที่กฎหมายสำนักงานตีเพชรมันก็ดูที่ประวัติเออมันดูที่อะไรกฎหมาย
โอ้ใช่ อันนี้ใครติดอันนี้ใครติดที่ที่ติด
ใครจะไปรู้มั้ง เราก็ติดที่มึง เอาไปชี้ชี้เอาถ่ายไว้ชี้
ตำรวจ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ชี้อ่ะเบิร์ถ่ายมา
ถ่ายมาเลย
เออนายเบนนี่ของ
ถ่ายแจ้งเลยบอกตำรวจ
อ่าตำรวจเนี่ยฉีกเนี่ยของเขาเนี่ยทนายความ
อันนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนติดใช่ปะ
ไม่ใช่จะไม่ใช่
พ่อคุณเป็นคนติดใช่ปะ ไม่กล้าใช่ไหม
ตาย
ลูกผู้ชายใครเป็นคนติดอยู่นี่
เฮ้ยถ้ากูติดแล้วกูบอกแล้ว
ลูกผู้ชาย
เออ
คุณติดปะ
โอ้ย
กล้าพูดไหมคุณติดไหม ไม่ทราบใช่ไหมโอเค ดีมาก จะได้
ประวัติเนี่ยโคตรชั่วเลยเลวดูประวัติ
อันเนี้ย
ติดคุกอยู่
ตำรวจครับ เอาติดคุกนะโอเคพูดเลย
เออรู้ ดูประวัติ
มึงจะ มึงจะแจ้งอะไรมึงไปแจ้งความแล้วแล้วอย่าไป
เออไปไปทำนะไปทำไป
ไม่มีปัญหา
ยุ่งมันไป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 แจ้งความได้ปะจะแจ้งโรงแจ้งศาลไป
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไปทำไปเอากฎหมายมาเล่นเขาเออจบจริง
ไป
ที่ไหนที่ไหนนี่ก็ เนาะอังคณะ
อย่าไป
ไม่กล้าแล้วเหรอ พี่เห็นไหมครับเมื่อกี้เขาเป็นพยานด้วย
แจ้งเลย
วันนี้ผมคือเมาละ ประมาณหนึ่งดอลลาร์หกเดือนข้างหลัง
มึงก็ไปแจ้งความสิ
เออไปดูประวัติที่มันก็ขึ้นศาล
มึงก็ไปแจ้งความดิ
มันก็ขึ้นศาลไปดูเสีย
มึงก็ไปแจ้งความดิ
เนี่ยก็มี นี่เขามีสำนักงานนี่
มึงก็ไปแจ้งความดิ
เขามาติดประวัติมันมาเขาก็เนี่ยสำนักงานต่างๆเขามาติด ก็ไปแจ้งความก็จบไป มาเอาตำรวจไปด้วย
คนที่ติดแบบนี้นะแม่เป็นกะลี
โอ้
ผมพูดอย่างนี้กล้าเข้ามาบอก มาฟ้องผมผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนติด ผมเป็นลูกผู้ชายถ้าลูกผู้ชายยอมรับ ขออนุญาต ลงกันมา ขออนุญาตวุ่นวาย เรียกชื่อคนที่เซ็นก็ได้หรือว่ามาดูว่าเขาเซ็นจริงหรือเปล่า ว่าว่ามันว่าไงก็ว่าไง
แล้วพี่ต้องการเข้าไปเพื่อเพื่อทำอะไร
ผมต้องการเข้าไปแล้วผม โบนี้มาเป็น คดีสะพาน มาขัดขวาง แต่คุณช่วยไม่ได้เลยผม ไปหาตำรวจ ส่วน
เราต้องจะหาสัญญาเข้า
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถูกต้องแล้วผมอยากเป็นหลักฐานไม่เป็นไร
ให้ตำรวจทำทำตามความถูกต้องนะครับทำ
เขาใต้นะถูกต้องผมอยากไม่เป็นตำรวจเป็นพยานผม
ไม่ขอให้ทำให้ตามความถูกต้องนะผมก็ไม่เราไม่ได้นั่นกันเราไม่ได้ นะเขาทำตามความถูกต้องเขาก็เข้า ถ้าเขาเช่าอะไรเรา เราก็ทำมาค้าขาย อย่าให้มีเรื่องมันง่ายนิดเดียว นะ
เขาทุกคนทำปกป้องสิทธิของตัวเอง
ผม ผมหกสิบแล้วตายก็ไม่ไม่แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ที่ ไม่ตายอ่ะคน คน
ไม่ก็บอกให้รู้ว่ามัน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 ง่ายนิดเดียว
คนก็ตายทำไมอ่ะยัง อนาคตยังสูงยังยาวเลยพี่ไปจ่ายทำไมอ่ะ เรื่องเคนี้เหรอ
อะไรนะ
โอ้เรื่องเคนี้จะไม่จ่ายทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ตาย
อันนี้ผมเป็นคนสร้างสร้างได้สิบสิบสิบไม่ต้องไม่ต้องจ่ายแต่มันแต่มันเรื่องกฎหมายเขาถูกต้องถูกผมผมจะมีหลักฐานไปไปฟ้องต่อศาลแค่นั้น
แต่พูดให้ฟังว่า
เอ่อ คุณออกจากพื้นที่ได้แล้วครับ
ตำรวจไป
เชิญครับ
ไปแล้วไม่เอาหลักฐานมาน่าจะถูก
นี่นี่เป็นสถานที่
คุณมีหลักฐานไหมคุณเป็นเจ้าของไหม
เอกชน ไม่เป็นไรมึงออก
คุณมีหลักฐานไหม
อย่างเงี้ย
ไปได้แล้วไป
คือผมทำอะไรไม่ได้พี่ก็ไปลงประจำวันไว้ผมว่าเรื่องว่าอ่าใช่
ใช่ใช่ใช่จะฟ้องศาลจะให้เป็นหลักพยานอย่างเดียวว่าคุณมาเจอคนนี้ทีนี้แค่นั้นแหละขอบคุณครับ
ใช่ ผมผมมาดูสัญญาคือใครไม่รู้ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของใครเป็นยา
ผมเอาแค่นี้ ผมเอาแค่นี้ผมเอาแค่นี้
แล้วก็ถ่ายไว้ถ่ายไว้เหมือนกันก็ต่างคนต่างก็ไปเจ้าที่ศาล
ร้านพิษอยู่ผมไม่จำเป็นต้องเข้าไป
ไม่เป็นไรลงหลักฐานใช้ไม่ได้ผลใช่ไหมนะ
ไปแล้ว
หลักฐานใช้ไม่ได้ผลนะโอเคจบ ขอบคุณมากครับตำรวจครับขอบคุณครับสวัสดีครับไม่มีอะไรผมนะก็ตาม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 เนื้อผ้าไป ไอ้แจงแจงตำรวจนี่ได้ไหมว่ารถนี้ตรงไหน
เขาเรียกสอบ แนะนำพบร้อยเวร
ตำรวจครับ สงสัยว่ารถคันนี้จะสวน กูก็เป็นไม่ใช่มึงเป็นคนเดียวนะ ยาวเหลือนานเลย